I'm still standing. Yeah.
ต้องบอกก่อนว่าตัว musway เนี่ย เขาจะให้พลังเสียงที่เรียกได้ว่าหนักแน่นมากนะครับ แล้วก็ ให้ความใสของความรายละเอียดของเสียงเนี่ยคือขยายได้เยี่ยมมากนะครับสำหรับตัว musway M4 นะครับผม ตัวนี้นะลูกค้าต้องการจะเอาเวทีไว้ด้านหน้านะครับ ก็จัดให้ได้นะครับ
Setting sun approaches for its turn to rest. Long
เดี๋ยววันนี้เรามาดูในรถ Toyota Camry SUV 50 นะครับ คันนี้เนี่ยลูกค้าเข้ามาทำการติดตั้งเป็นจอ Android ตรงรุ่นนะครับผม แล้วก็ทำการอัปเกรดชุด Processor นะครับ มีเป็นตัว musway นะครับ musway M4 Processor มีแอมในตัวนะครับผมตัวนี้ แล้วก็ทำการจูนผ่านคอมพิวเตอร์นะครับ อันนี้ก็ทำการจูนให้ลูกค้าอยู่นะครับผม เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการจูนกันนะครับ
I'm still standing. Yeah.
ต้องบอกก่อนว่าตัว musway เนี่ย เขาจะให้พลังเสียงที่เรียกได้ว่าหนักแน่นมากนะครับ แล้วก็ ให้ความใสของความรายละเอียดของเสียงเนี่ยคือขยายได้เยี่ยมมากนะครับสำหรับตัว musway M4 นะครับผม ตัวนี้นะลูกค้าต้องการจะเอาเวทีไว้ด้านหน้านะครับ ก็จัดให้ได้นะครับ ตามต้องการเลยนะครับ หรือว่าเพื่อนๆลูกค้าคนไหนนะครับที่ชอบ เบสแบบหนักแน่นนะครับหรือว่าคนไหนเนี่ยชอบเสียงกลางเสียงใส แบบเสียงจัดจ้านก็จัดให้ได้นะครับผม จูนให้ได้ตามใจเลยนะครับผม
Feel that I could be certain then I would say the things I
นี่ก็
to say
ถือว่าจูนในระดับที่ลูกค้า happy แล้วนะครับผม
I can see that you'd really care for me.
โอเคแล้วก็ยังมีในส่วนของนะครับ
That someday you'll be really
ในส่วนของ จอนะครับ ตัวนี้จะใช้เป็นจอ Android ขนาด 10 นิ้วนะครับผมของทาง autolifttech นะครับ เป็นตัว iTouch นะครับผมสามารถเล่นแอปพลิเคชันต่างๆเลยนะครับ ได้เลยนะครับนี่ นะ แล้วก็ อัปเกรดเป็นชุดลำโพงนะครับ ตรงรุ่นนะครับผมตัวนี้นะฮะก็ให้พลังเสียงที่สุดยอดมากนะครับ พร้อม sub box 1ตัวนะครับผมลูกค้าก็ happy นะครับ อยากได้ความหนักแน่นนะครับ อยากได้ความหนักแน่นพร้อมกับมัลติมีเดียแบบเต็มรูปแบบนะครับ ก็สามารถจัดให้ได้ที่ autolifttech ครับผมนะ โอเค เดี๋ยวต้องขออนุญาตไปส่งลูกค้าก่อนนะครับ ตอนนี้ลูกค้ารอแหละโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
Setting sun approaches for its turn to rest. Long Enough to promise all of us it's best liquid through.